FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ เทพยุทธเหนือโลก ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก
ไอ้เจ้าหนูเจ้าจะต้องมอบโอสถและเรือรบนั้นคืนมาให้ข้าซะ ของพวกนั้นต่างก็เป็นของทางวังนักบุญทยานฟ้า ซึ่งคนอย่างเจ้าเองไม่คู่ควรจะมีสิทธิ์ครอบครองมัน
คำพูดแบบนั้นนะมันฟังดูไม่ขึ้นเลยนะ ตั้งแต่แรกแล้วเจ้าของสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้มีเจ้าของอยู่แล้วนี่ และพ่อหนุ่มนั่นเขาก็ไปเจอมันก็เท่านั้นนะ โชคชะตานำพามันก็ถือว่าเป็นวาสนาของเขาแล้วนี่ ดังนั้นแล้วพ่อหนุ่มเจ้าไม่จำเป็นจะต้องไปฟังคำของมันหรอกนะ
ยายแสนละเลวนี่เจ้าคิดว่าคนอย่างข้ามันกลัวเจ้าหรือยังไงนะ
เชอะ คนที่ไร้น้ำยาที่เอาแต่ดุด่ากล่าวใส่คนอื่นแบบนั้นน่ะ ช่างเป็นภาพที่ไม่น่าชมเชยซะเหลือเกินนะ
น้อยยายเด็กนี่
พ่อหนุ่มน้อย เจ้าเองก็พอจะมอบยาฟื้นคืนรากฐานเผาผลาญโลหิตนั่นมาให้พี่สาวบ้างได้ไหมล่ะ
พ่อหนุ่มน้อยอย่างนั้นเหรอ ได้สิ
เดี๋ยวข้านั้นจะแบ่งให้กับพวกท่านทุกคนเลย พ่อหนุ่มน้อยนี่ใจดีจังเลยนะ ทำเอาภาพลักษณ์ของเจ้าในสายตาข้ามันดีอย่างมากเลย ในเมื่อทางเจ้ามอบยาวิญญาณนี้มาให้กับข้าแล้ว ข้าก็จะขอปกป้องเจ้าอีกแรงหนึ่งก็แล้วกัน หากมันมีใครหน้าไหนคิดจะมาแตะต้องเจ้าแล้ว มันผู้นั้นก็ต้องข้ามศพข้าให้ได้ซะก่อน
ถ้าอย่างนั้นแล้วข้าเองก็คงต้องขอขอบคุณท่านผู้อาวุโสซะแล้วสิ พวกเจ้าสองตัวนี่มันปากกล้ากันซะจริงเลยนะ เรื่องในวันนี้นะมันไม่จบแต่เพียงเท่านี้แน่
เออท่านผู้อาวุโสครับเขากำลังขู่ข้าอยู่นะ เจ้าก็จะกลัวไปทำไมล่ะ เขาเองก็ยังไม่ได้ลงมืออะไรมาสักหน่อยนี่ พ่อหนุ่มเองก็ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ให้ตายสิ พวกเจ้าช่วยเงียบๆกันสักหน่อยจะได้ไหมนะ แบบนี้ข้าเสียสมาธิหมดเลย
เออข้าต้องขออภัยด้วยนะ มีบางอย่างกำลังมาทางนี้ พวกเจ้าทุกคนเตรียมตัวรับมือไว้ให้ดีล่ะ เขินยังเป็นแบบนี้ต่อไป ในไม่ช้าจีดังเดิมของพวกเราคงได้หมดเกลี้ยงแน่ และพอถึงตอนนั้นพวกเราคงต้องกินยาฟื้นคืนรากฐานเผาผลาญโลหิตเข้าไปนะ นี่นี่มันนะ ขวานวิญญาณยักษ์อย่างนั้นหรือ เวนเอ้ยแต่ของแค่นั้นนะมันใช้การไม่ได้ผลหรอก เสริมความแข็งแกร่งของเกาะมันเข้าไป อ๋อพี่เฉินพี่โจ นี่เองก็ผ่านมารวมสี่ปีแล้วไม่นึกเลยว่าพวกเราจะได้มาพบกันในรูปแบบนี้นะ พวกเขาทั้งสองนั่นคือเจ้าเมืองแห่งเมืองพงไพรนี่ เมืองพงไพรอย่างนั้นเหรอ ดูจากสภาพพวกเขาแล้ว ดูท่าว่าเมืองพงไพรคงได้แตกพ่ายไปแล้วแน่ ในเมื่อพวกเขาก็มาอยู่ในที่แห่งนี้ เจ้าเจียงไท่เชงมันก็คงอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันแน่ พวกมันก็แค่ปีศาจระดับเต๋าดังเดิมขั้นแรกเท่านั้นแหละ ไม่เห็นมีอะไรจะต้องกลัวเลย หันไปสนเรื่องการออมฉีดังเดิมเอาไว้ใช้น่าจะดีกว่านะ ข้าไม่สนหรอกตายไปซะเถอะ แค่นี้ก็เรียบร้อย อะไรนะ มันยังไม่ตายอีกอย่างนั้นหรือ ดูท่าว่าหลังเสียสติไป พลังในการต่อสู้ของพวกเขามันจะยกระดับมากขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เฮ้ นี่มันเล่นงอกแขนที่ขาดไปขึ้นมาใหม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นี่มันงอกแขนส่วนที่ขาดไปขึ้นมาใหม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ แบบนี้แม้จะโจมตีไปมันก็คงไร้ประโยชน์แน่ คงเหลือเพียงแต่เล่นงานพวกมันที่จุดสำคัญเท่านั้น หรือไม่ก็เล่นงานพวกมันไม่ให้เหลือซากเลย อยากรู้จริงๆว่าพวกมันจะสามารถรอดตัวไปได้นานแค่ไหน ลองดูสิว่าพวกเจ้าจะสามารถรับสมบัติแห่งการโจมตีของข้าได้ไหม เอาไปกินซะ ฮะ เหมือนมีอะไรมาคอยปัดป้องการโจมตีของข้าออกไปเลย นั่นมันอะไรกันนะ อ๋อ นั่นมันเจียงไทเซ็งนี่ เป็นเจ้าจริงๆด้วย ไอ้พวกเศษสวะนั่นมันทำให้ข้ามีน้ำหอแล้วนะเว้ย แม้ฉีดังเดิมของข้ามันจะแห้งเหือดจนหมดตัว ข้าก็จะทำให้พวกมันทุกตัวได้ชดใช้กันอย่างสาสมเลย แย่แล้วสิ ชีดังเดิมของพวกเรากำลังโดนเจ้าเทคนิคลับนั่นสูบออกไปแล้ว
นี่เขามันบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ คนแบบนั้นพูดอะไรคงไม่ฟังแล้วล่ะ หากพวกเจ้าไม่อยากให้ค่ายกลวิญญาณนี้ล่มไปแล้ว ก็รีบๆเอายาฟื้นคืนรากฐานเผาผลาญโลหิตออกมาใช้ซะ
ยานี่นะนับว่าเป็นของดีจริงๆเลยนะ หลังกินมันเข้าไป แก่นโลหิตส่วนหนึ่งในกายของข้ามันก็ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นฉีดั้งเดิม แล้วก็ไหลรวมเข้าไปในเส้นชีพจรของข้าเลยด้วย ดูสิว่ามันจะสามารถต้านทานสิ่งนี้ได้ไหม
พวกเรายันเอาไว้ก่อนซะ อย่าให้ค่ายกลนี้ต้องล่มสลายเชียวล่ะ อ๋อ พลังป้องกันยกระดับขึ้นแล้ว
ไปตายซะเถอะไอ้พวกเศษสวะทั้งหลายเอ้ย
เจียงไท่เสง รับรู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเข้ามา มันจึงสั่งให้สมุนทั้งสองนั้นรวมถึงตัวมันเอง พ่นฉีปีศาจสีดำนั้นออกมาป้องกันตนเอง
<laughs> ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าพวกเจ้ามันจะกลายเป็นผีไปกันหมดแล้วหรือยังนะ ฮะนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ ทำไมพวกมันยังสามารถต้านทานเจ้านั้นได้อยู่ฮะ
พวกมันงอกแขนขาขึ้นใหม่ไม่ได้แล้วล่ะ แบบนี้จะมัวรีรออะไรอยู่แล้ว จัดการมันเข้าไปอีกสิ
ไอ้เวนเอ้ยจงตายไปซะเถอะ จงรับสมบัติแห่งการโจมตีของข้าไปซะ อะไรกันนะ มันคิดจะให้พวกเราตายตกตามมันไปอย่างนั้นหรือ รีบๆขัดขวางพวกมันเอาไว้เร็วเข้า ตอนที่หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด นี่มันคิดจะให้พวกเราตายตกตามพวกมันไปอย่างนั้นหรือ รีบขัดขวางพวกมันเอาไว้เร็วเข้า
ผีเสื้อไร่รำโจมตี
ข้าไม่ยอมให้มันเป็นแบบที่มันหวังไว้หรอก ดาบฉีธาตุไฟ มังกรจักรพรรดิเอ๋ย จงเชือดเฉือนมันซะ แล้วเจ้าเจียงไทเซ็งมันหายหัวไปไหนแล้วเนี่ย มันก็อยู่ตรงนั้นยังไงล่ะ จงตายไปซะเถอะ ดาบฉีธาตุไฟ อะไรกันเนี่ยนี่มันคิดจะทำอะไรของมันกัน
ดูเหมือนว่ามันกำลังคิดจะระเบิดตัวเองแล้วนะ รีบหยุดมันไว้เร็วเข้า
ข้าจะกุดหัวของมันให้เอง ไม่ทันแล้วล่ะมันสายเกินไปแล้ว ไม่นะข้ายังไม่อยากตายข้ายังไม่อยากตาย บ้าเอ้ยค่ายกลวิญญาณมันกำลังล่มลงแล้ว ไอ้เวนนั่นมันหนีไปแล้วอย่างนั้นหรือ ไอ้พี่จวงรีบใส่หัวกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ลืมเรื่องของมันไปซะก่อนเถอะ ลองมาดูสิว่าตอนนี้พวกเราจะทำอะไรกันต่อได้ แรงระเบิดนั่นมันกำลังพุ่งมาทางนี้แล้วนะ
หลังจากนั้น เจียงไท่เสง ก็ได้ทำการระเบิดฉีปีศาจออกมา
เทคนิคลับขับใสไล่ส่ง บ้าเอ้ยแม้กระทั่งจะเอาเทคนิคลับพลังอวกาศของข้าออกมาใช้ เพื่อที่จะหักล้างแรงปะทะจำนวนมากนั้นออกไป แต่มันก็ทำเอาข้านั้นเจ็บหนักไปอยู่ดี โชคยังดีที่ส่วนใหญ่แล้วยังมีชีวิตอยู่ เนื่องด้วยต้องไปอยู่คอยเป็นหัวหอกของคนทั้งกลุ่ม ก็เลยถึงกับทำเอาตูลีเซินกระอักเลือดออกมา แล้วยังทำให้ออร่าความแข็งแกร่งของเขาลดลงไปอีกหลายขุมเลย สำหรับทางหัวชิงฉีแล้วก็นับว่าเป็นชายวัยกลางคนผู้มีระดับการบ่มเพาะที่แสนจะแข็งแกร่ง ทำให้เขามันมีเทคนิคลับที่เข้าคู่กันอีกด้วย พอแบบนั้นแล้วพวกเขาก็เลยทำการพึ่งพากัน เพื่อที่จะเอาตัวรอดออกมา แล้วคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม ทำให้สภาพของฉินเจ้าหยาง และตูลี่เซินนั้นน่าอนาถที่สุดเลย แรงระเบิดจากการระเบิดตัวเองของเขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิมขั้นแรกนั้น มันช่างทรงพลังซะเหลือเกิน การที่เจ้าเจียงไท่เชงนั้นมันทำได้สำเร็จเช่นนี้ มันก็เป็นผลพวงจากการที่มันกลายเป็นปีศาจไปแล้วอย่างแน่ อยู่เออการซ่อมเจ้าผนึกนั้นเป็นเช่นไรบ้างล่ะ
แรงระเบิดเมื่อกี้นี้ทำเอาตัวผนึกนี่มันเสียหายหนักกว่าเดิมอีกนะเจ้าค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีประกายแสงสีทองไหลออกมาจากผนึกนี่ด้วย มันล่องลอยออกไปอย่างกับว่าเป็นไส้เดือนทองคำเลย
ภารกิจของพวกเราล้มเหลวอย่างนั้นสินะ โชคยังดีนะเนี่ยที่พี่ชินเขายังมีลมหายใจอยู่ พวกเราจะมามัวอยู่ที่นี่กันนานๆไม่ได้แล้วล่ะ ดูท่าว่าต้องรีบออกไปแล้ว
พ่อหนุ่มน้อยรีบไปกันเถอะ เย่เย่แล้วเจ้าค่ะ พี่พี่หยางเขาพี่หยาง ดูเหมือนว่าพี่เขานั้นจะมีอาการแปลกๆไปนะเจ้าค่ะ
ตอนที่หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า นี่เขาเป็นอะไรไปกันแน่นะ
ข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเจ้าค่ะ
ให้ข้าดูเขาดีๆหน่อยสิ พี่หยางนี่ท่านเป็นอะไรไปนะ ฮะนี่มันอะไรกัน เขากำลังถูกมันเข้าครอบงำเขาแล้วล่ะ เราช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้ว เช่นนั้นข้าจะขอล่วงหน้าออกไปก่อนก็แล้วกัน
แล้วแล้วพี่อย่างละเจ้าคะ
ช่างเขาก่อนเถอะ ตอนนี้พวกเราต้องรีบหนีแล้ว ไอ้หนูในเมื่อเจ้ามันโดนฉีปีศาจเล่นงานไปแบบนี้ เจ้าก็ต้องกลายเป็นปีศาจไปอย่างแน่นอน แล้วแบบนี้การที่ข้าจะลงมือฆ่าเจ้าไปนั้นมันก็เป็นดังความยุติธรรมให้แล้วล่ะนะ เช่นนั้นก็จงตายหาไปซะเถอะ อืม นี่เจ้าทำบาอะไรกัน อย่าบอกนะว่าเจ้าเองก็โดนฉีปีศาจนั่นเล่นงานไปอีกคนแล้วนะ
งั้นท่านก็ลองดูเอาสิ ว่าข้านั้นมันเหมือนคนที่โดนฉีปีศาจเข้าครอบงำอย่างนั้นเหรอ
แล้วเจ้าจะมาขวางข้าไปเพื่ออะไรกันล่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่นานนักพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ก็เพิ่งจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาพร้อมๆกันกับพวกเราเลยนะ แล้วหลังผ่านไปได้เพียงแค่ชั่วอึดใจเดียว ท่านเองกลับอยากจะฆ่าแกงเขาแล้วอย่างนั้นหรือ
แล้วคนอย่างข้ามันจะไปอยากญาติดีกับคนอย่างมันไปทำไมกันล่ะ
ถึงท่านจะไม่สนใจเรื่องนั้นแต่ข้าสนนะ ก่อนหน้านี้ข้าก็ได้ลั่นวาจาไปแล้วว่าจะคอยปกป้องเขานะ แล้วการที่ท่านคิดจะฆ่าเขาแบบนี้ มันก็เท่ากับว่าเป็นการไม่ไว้หน้าข้าเลยนะ
แล้วทำไมคนอย่างข้าจะต้องไว้หน้าเจ้าด้วยล่ะฮะ นี่เจ้าคิดว่าตัวเองนั้นมันใหญ่มาจากไหนกัน รีบๆไสหัวออกไปได้แล้วหากว่ายังดื้อดึงอยู่แบบนี้อย่าหาว่าข้ามันทำตัวหยาบคายเลยกันแล้วกัน
แหมแหมแหมน่ากลัวจังเลยนะ แค่นี้ท่านก็โกรธเสียแล้วนะ ความโกรธนั้นมันไม่ค่อยดีต่อเลือดลมซะด้วยสิ มีแต่จะทำให้แก่เร็วขึ้นไปอีกนะ
หนังเวนนี่เจ้ามันเอาแต่พูดจาดูถูกข้ามาตลอดเลยนะ ข้าไม่มัวมาเสียเวลาเถียงกับเจ้าอีกต่อไปแล้ว ในเมื่อเจ้ามันตั้งตนเช่นนั้นต่อข้าแล้วก็อย่าหาว่าข้ามันโหดร้ายกันแล้วกัน เพราะแบบนั้นแล้วข้าก็จะขอเด็ดหัวเจ้าก่อนเลยกันแล้วกันรับมือ
ลูกศรไล่ล่าดารา โจมตี
ฮะนี่เจ้าเป็นคนของทางดำหนักดาราวิญญาณอย่างนั้นหรือ
ถ้าใช่แล้วมันจะทำไมล่ะ ดาราร่วงโรย
บ้าเอ้ยข้าเองจะไปเล่นงานคนของทางตำหนักดาราวิญญาณไม่ได้ซะด้วยสิ ไอ้หนู เจ้ารอตัวไปได้นะ
ในอีกด้านหนึ่งนั้น
ข้าต้องขออภัยข้านั้นมีตาหามีแววใหม่ ไม่รู้ว่าเจ้านั้นมาจากทางตำหนักดาราวิญญาณเช่นนั้นแล้วพวกเราก็มาหยุดมือและพูดคุยกันดีๆไม่ดีกว่าหรือ
นี่เจ้าภาพอะไรของเจ้ากันเนี่ยฮะ ทางที่ดีก็มาตัดสินกันด้วยการต่อสู้นี่แหละ มาเลยเข้ามาเลยสิ
ข้ามันดันเผลอทำโลหิตทองคำปลิวตกลงไปในผนึกนั่น เพราะการระเบิดตัวของเจ้าเจียงไท่เสงมัน ก็เลยทำให้ข้าเกิดการเชื่อมต่อที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกับเจ้าผนึกนั้น ข้าเองก็สัมผัสได้เลยว่ามันมีดวงจิตที่แสนจะน่ากลัวอยู่ด้านหลังของเจ้าผนึกนี่ แถมมันเองก็ยังจ้องมาทางข้าอย่างเงียบๆอีกด้วย โธ่เอ้ยแค่ข้าจะขยับตัว ก็ยังไม่สามารถจะทำได้เลย สติของข้าเองมันก็ค่อยๆหายไป แล้วแบบนี้ข้าจะทำยังไงดีเนี่ย
เออหา
เสียงนี่เสียงนี่มัน เป็นเจ้าในตาสีดำนั่นอย่างนั้นเหรอ ตอนที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เสียงนี่ มันมาจากเจ้าในตาสีดำนั่นอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ยนี่มันคิดจะดูดกลืนข้าเข้าไปอย่างนั้นหรือ ไม่นะ ข้าไม่ยอมหรอก หา อะไรกันล่ะนั่นนะ ทำไมพวกมันถึงก้มหัวลงไปแบบนั้นกันล่ะ
พี่หยางเจ้าคะ นี่มันเกิดบ้าอะไรกับท่านกัน ท่านรู้สึกถึงมันไหม ดูเหมือนว่าฉีปีศาจกำลังรวมตัวกันที่ตรงนั้นน่ะ
ดูดีๆไปแล้วไอ้หนูนั่นคงจะหนีคราวซวยแบบนี้ไม่พ้นแล้วล่ะ
เฮ้ย ฆ่าพวกมัน ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมดทุกตัวเลย ส่งมันมาให้ข้าซะ มอบร่างกายของเจ้ามาให้ข้าผู้นี้ซะ ในโลกานี้ไม่มีผู้ใด ที่จะแข็งแกร่งไปกว่าข้าผู้นี้แล้ว
หา แสงนั่นมันอะไรกันนะ ดอกบัวหลอมวิญญาณเจ็ดสีนี่ หา เจ้าในตาสีดำขนาดยักษ์นั่นมัน บ้าเอ๋ยมันคิดจะดูดกลืนข้าเข้าไปจริงๆด้วย หืม นั่นอะไรอีกล่ะ แมลงกลืนกินจิตวิญญาณอย่างนั้นเหรอ นี่แมลงกลืนกินจิตวิญญาณ มันดูดกลืนของอย่างฉีปีศาจเข้าไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
อะไรกันเนี่ย เจ้าแมลงชั้นต่ำนี่มันดูดฉีของข้าได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ จงไสหัวออกไปให้หมดซะ ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ ก็จงพินาศสิ้นไปซะเถอะ
อะไรกันนี่เจ้ามันเหลืออยู่แค่แรงปรารถนาเพียงอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ
นี่เจ้าเองก็มีออร่าของปีศาจอยู่ด้วยอย่างนั้นด้วย เช่นนั้นข้า จะขอฝากมันไว้กับเจ้าก่อนกันแล้วกัน จงมาเป็นสักขีพยาน ถึงจุดจบของโลกา และการล่มสลายของสวงสวรรค์และผืนปฐพีซะ
พบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ